สวัสดีครับเพื่อนๆ Q LIKE ครับผม วันนี้ผมพามาที่บางลำพูนะครับ พาเพื่อนๆมาดูงานรื้อถอนนะ ห้างบางลำพูครับ เรียกว่าเป็นห้างที่เก่าแก่แล้วก็อยู่มายาวนานนะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรื้อถอนครับ ส่วนจะคืบหน้าไปถึงขนาดไหนแล้วนะครับ ตามมาชมพร้อมๆกันเลยครับผม ตอนนี้ผมอยู่บนถนนตะนาวครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปเรื่อยๆนะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปดูงานรื้อถอนห้างบางลำพูกันครับ พอไม่มีสายสื่อสารที่รกรุงรังนะครับ ผมว่าดูสบายตาขึ้นเยอะเลยนะ ในย่านนี้ครับ ซึ่งตึกแถวทั้งสองฝั่งนะ ก็จะอยู่เรียกว่าตลอดแนวของถนนตะนาวเลยครับเพื่อนๆ ยาวไปเกือบถึงวงเวียนด้านในนะ ถึงตรงนั้นเลยครับ ตรงวัดบวรนู่นเลย แต่ตามประตูบ้านก็จะมีพวกสีสเปรย์พวกกราฟฟิตี้นะมาพ่นอยู่ เรียกว่าหลายหลังเลยแหละครับ เท่าที่ผมเห็นทางด้านหน้าที่เป็นตึกนะเพื่อนๆ อันนั้นคือห้างบางลำพูครับ ที่ที่มีผ้าคลุมอยู่นะ ครั้งก่อนที่ผมมายังไม่มีอะไรคลุมนะครับ จะเห็นเป็นโครงสร้างของตึกเลยครับ เก่านะ เก่ามากเลย แล้วก็มีเป็นสีแบบสนิมด้วยนะ ที่ผมเห็นครับ ตอนนี้มีผ้าคลุมแล้วก็มีคนงานอยู่ด้านบนด้วย ผมเห็นเดินไปเดินมาอยู่ด้านบน แล้วก็มีเสียงแบบเครื่องจักรอะไรเงี้ยนะทำงานอยู่ตลอดเวลาเลยครับ ทางด้านนั้นเป็นวัดบวรนะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเกาะกลางถนนขนาดใหญ่เลยนะ รถก็จะมาวนอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็เป็นจุดตัดของหลายๆถนนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนตะนาวนะ ตรงนู้นอาจจะตรงเข้ามาด้านหน้านู่นเลย ด้านขวามือเป็นถนนตะนาว ตรงไปจะเป็นถนนพระสุเมนครับ จะออกไปถนนจักรพงศ์ก็ได้นะ ถนนตานี ถนนไกรสีห์ พวกนี้จะเชื่อมกันหมดเลยครับ แล้วก็เป็นตอกซอกซอยเยอะมากเลยนะตรงนี้ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งตรงข้ามกับไปรษณีย์บางลำพูครับเพื่อนๆ ด้านหลังก็คือเป็นห้างบางลำพูนะ ด้านนั้นเลยครับ ฝั่งตรงข้ามก็คือถนนไกรสีห์ครับเพื่อนๆ ถ้าตรงเข้าไปก็จะมีร้านค้าเรียกว่าตลอดแนวของถนนเลยนะ แล้วก็จะเจอกับห้างบางลำพูอยู่ฝั่งซ้ายครับ ซึ่งถนนนี้ก็มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ด้วยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆห้างบางลำพูนะมีการเอาผ้ามาคลุมไว้ข้างบนหมดเลยครับ ซึ่งโครงสร้างด้านบนผมว่าก็ดูดูน่ากลัวอยู่นะดูเก่าอยู่ครับ แล้วบริเวณด้านล่างก็มีเรียกว่าร้านค้าตลอดแนวเลยนะครับเสียวๆอยู่นะถ้าอยู่ด้านล่างเวลาเกิดฝนเกิดลมพัดแรงๆก็ ลุ้นเลยล่ะครับว่าจะเป็นยังไงนะ สำหรับห้างบางลำพูนะครับก็เป็นห้างเก่าแก่นะในย่านเขตพระนครเลยครับ ได้รับอนุญาตในการก่อสร้างก็ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกครับ ก่อสร้างเป็นอาคารสามชั้นนะครับกับด่านฟ้าครับ ต่อมาได้มีการดัดแปลงต่อเติมอาคารนะ ผิดแบบจากที่วางแผนเอาไว้ครับ โดยได้มีการก่อสร้างอาคารสูงถึงสิบเอ็ดชั้นเลยครับ ทำให้มีการฟ้องร้องรื้อถอนจนเป็นคดีความนะ ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ศาลมีคำพิพากษา ถึงที่สุดให้บริษัทบางลำพูสรรพสินค้าจำกัด รื้อถอนส่วนที่ต่อเติมครับ ซึ่งหากบริษัทไม่ทำการรื้อถอนกทม.ก็จะดำเนินการเอง โดยบริษัทต้องเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับ ซึ่งขณะนั้นบริษัทแจ้งความประสงค์จะทำการรื้อถอนเอง แต่ว่าก็ดำเนินการได้เพียงบางส่วนเท่านั้นครับและประวิงเวลาเรื่อยมาจนกระทั่งทางกทม.เข้าทำการรื้อถอนส่วนที่เหลือเองครับ ตอนนี้ผมเดินทะลุมาที่ถนนตานีแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆลองฟังเสียงของงานรื้อถอนดูนะครับ เสียงก็จะดังประมาณนี้ครับเพื่อนๆเป็นเสียงของการรื้อถอนอาคาร ซึ่งผมจะยืนอยู่บนถนนไกรสีห์หรืออยู่บนถนนตานีก็จะได้ยินเสียงแบบนี้เหมือนกันเลยครับ ซึ่งระยะเวลาในการรื้อถอนอาคารนะครับก็อยู่ที่ แปดถึงสิบสอง เดือนครับเพื่อนๆ ย่านนี้ก็สายสื่อสารค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับเพื่อนๆ ถ้าไม่มีสายสื่อสารนะก็โอ้โหผมว่าจะสวยกว่านี้เยอะเลยครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูด้านบนนะครับก็จะเห็นเป็นคราบสนิมเลยนะ เรียกว่าดูเก่ามากครับ ซึ่งทางผู้อำนวยการเขตพระนครนะครับก็ระบุว่าถึงแม้อาคารส่วนที่ต่อเติมจะถูกรื้อถอนไปแล้วแต่ว่ายังคงเหลือโครงสร้างหลักอยู่ และขณะนี้โครงสร้างอาคารก็เริ่มไม่แข็งแรงแล้วครับเพราะว่าขาดการบำรุงดูแลรักษา และเพื่อแก้ปัญหาอาคารร้างว่างเปล่าไม่ปลอดภัยจึงได้ประสานกับเจ้าของอาคารให้เร่งรื้อถอนโครงสร้างที่เหลือโดยเร็วครับ ขอขอบคุณข้อมูลส่วนนี้จาก ซี เอช เจ็ด เอช ดี News ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไร เพื่อนๆรอลุ้นกันได้เลยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ